สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้บัวบุษบงอยู่ที่บางตะบูนค่ะ มาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ และขณะนี้บัวบุษบงก็เข้าที่พักแล้วค่ะ ที่พักของบัวบุษบงนะคะ ก็อยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ ขณะนี้ที่พักของเราก็คือบ้านปลาตีนสี่นะคะ เนี่ยค่ะบ้านปลาตีนสี่เนาะ บัวบุษบงจะพาทุกท่านเข้าไป ชม บรรยากาศภายในห้องพักนะคะ เนื่องจากที่พักนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาพักเยอะมากเนาะ ก็ ที่พักของที่นี่ก็จะเป็นทั้งแบบบ้านเป็นหลังๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนาะ นะคะ ที่พักก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆประมาณนี้นะคะ เนี่ยอย่างของบัวบุษบงก็จะเป็นบ้านปลาตีนสี่เนาะ เอ่อนอกจากจะมีบ้านเป็นหลังๆแล้วนะคะ ก็จะมีเต็นท์นะคะ ซึ่งเต็นท์ก็จะอยู่ด้านนู้นนะคะ แล้วก็มีวา วางเต็นท์กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเลยค่ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบ้านปลาตีนสี่กันนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเอ่อ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเนาะ นี่ค่ะ ภายในบ้านปลาตีนสี่นะคะเอ่อก็จะเป็นที่นอนเอ่อที่นอนแบบนี้นะคะ เป็นเตียงสองชั้นเนาะ ข้างบนก็พักได้หนึ่งท่าน ข้างล่างก็สองท่านนะคะ แต่เนื่องจากว่าที่พักเขาเต็มนะคะ เราพักห้องนี้สี่ สี่คนเนาะ เราก็เลยขอที่นอนเสริมอีกหนึ่งที่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีไม้แขวนเสื้อประมาณนี้ให้นะ แล้วก็มีแอร์นะคะ มีตู้เย็นให้ด้วยค่ะทุกคนเนาะ เอ่อเนี่ยค่ะ ลักษณะห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านนี้เนาะก็จะเป็น เอ่อ เนี่ยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ มีน้ำดื่มให้ มีถ้วยกาแฟนะคะ แล้วก็ ด้านล่างก็จะมีไดร์เป่าผมด้วยค่ะทุกคนเนาะ เอ่อ เดี๋ยวให้ชมบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ มี ทีวีให้นะคะ แล้วก็มีชั้นวางของแบบนี้มีกระติก เอ่อมีโคมไฟให้นะคะ กระติกน้ำร้อนเอ่ออยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมีเป็นที่นั่งประมาณนี้นะคะ เป็นที่นั่ง เป็นโต๊ะนะคะสำหรับนั่งทานอาหารได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเตียง เตียงก็เป็นประมาณเก้าอี้โซฟาเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชม ในห้องน้ำเนาะ เนี่ยค่ะห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ก็ มีฝักบัวนะคะแล้วก็ มี โถ สุขภัณฑ์นะเป็น เนี่ยประมาณนี้ค่ะเป็นห้องน้ำเล็กๆก็ไม่ใหญ่มากนะคะ นี่ก็คือห้องปลาตีนสี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะด้านนอกฝนกำลังตกเนาะ เขาก็จัดตกแต่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มีปลั๊กสำหรับให้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยเนาะ ปลั๊กก็จะมีอยู่หลายที่นะคะมีตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรง เตียงนอนด้วยนะคะ ป้าบัวไม่ได้พาปีนขึ้นไปดูเนาะนี่เนี่ย ที่ตรงเตียงนอนนี่ก็มีอยู่หลาย หลายเต้าเสียบเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะเนาะให้ชมค่ะ นี่ก็คือ ห้องปลาตีนสี่นะคะทุกคน ซึ่งอยู่ที่บางตะบูนนะคะ อำเภอ บ้านแหลมค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศของมาลีลัย โฮมสเตย์นะคะท่านใดที่จะ มาพักนะคะก็ มาได้นะคะดูในเพจของ ของ โฮมสเตย์นะคะแล้วก็ติดต่อได้เลยนะคะด้านนู้นก็จะเป็น ที่พักซึ่งร่มรื่นมากๆเลยค่ะก็จะมีต้นไม้เนี่ยค่ะเป็นต้นไม้ป่าชายเลนเนาะ แล้วก็พื้นพื้นทางเดินก็จะเป็นพื้นฟางไม้ไผ่นะคะแต่ก็แข็งแรงนะคะอยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรีค่ะทุกคน นี่นะคะก็ให้ท่านชมบรรยากาศของ มาลีลัย โฮมสเตย์ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะอำเภอบ้านแหลมค่ะทุกคน ก็อำนวยความสะดวกพอสมควรนะด้านนู้นก็จะเป็นอาคารเออไม่ใช่อาคารสิเป็นลานจอดรถค่ะทุกคนค่ะ บัวบุษบงก็พาทุกท่านมาชม เอ่อมาลีลัยโฮมสเตย์นะคะที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ แล้วก็พาทุกท่านเข้าไปชม ที่พักนะคะของบัวบุษบงคืนนี้ก็คือบ้านปลาตีนสี่ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story ค่ะคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย